สวัสดีค่ะ พบกับเรื่องเล่าข่าวแชร์ค่ะ วันนี้แอดมินมารายงานสภาพอากาศประจำวันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ที่ไหนมีฝนบ้าง สภาพอากาศแต่ละภาคเป็นอย่างไรบ้าง มาฟังรายละเอียดกันเลยนะคะ ก่อนจะไปฟังรายละเอียดต่างๆ แอดมินก็ฝากให้ท่านกดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตาม เพื่ออัปเดตรายงานสภาพอากาศทุกๆวัน และเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ พยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า วันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประเทศไทยมีฝนน้อย โดยมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง ทั้งนี้เนื่องจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทยมีกำลังอ่อน ในขณะที่มีหย่อมความกดอากาศต่ำ ปกคลุมประเทศเวียดนามตอนบน และประเทศจีนตอนใต้ โดยสภาพอากาศแต่ละภาคเป็นดังนี้นะคะ ทางภาคเหนือ มีอากาศร้อนในตอนกลางวันค่ะ โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน และตาก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศร้อนในตอนกลางวันเช่นเดียวกันค่ะ โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดบึงกาฬ มุกดาหาร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีค่ะ ทางภาคกลาง อากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดอุทัยธานี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม และสมุทรสงครามค่ะ ทางภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดค่ะ ทางภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝั่งอ่าวไทย มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสค่ะ ทางภาคใต้ฝั่งตะวันตกค่ะ ทางฝั่งอันดามันนะคะ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เท่านั้นเองนะคะ สรุปตามภาพถ่ายดาวเทียมของเว็บไซต์วินดี้นะคะ วันนี้ สี่ กรกฎาคมในภาพรวมก็อาจจะมีฝนตกเพียงเล็กน้อยและเพียงบางพื้นที่นะคะ ก็จะมีฝนอยู่ทางภาคใต้ฝั่งตะวันตกค่ะ ที่มีอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะคะสำหรับช่วงวันที่ ห้า ถึงวันที่ เจ็ด กรกฎาคมข้างหน้านี้นะคะ ร่องมรสุมจะเคลื่อนลงมาพัดผ่านภาคเหนือและภาคอีสานตอนบน ประกอบกับมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ จะมีกำลังแรงขึ้น จะทำให้ประเทศไทยในภาพรวมมีฝนเพิ่มขึ้นและตกหนักบางแห่ง เพิ่มเติมเฉพาะจังหวัดก็คือจังหวัดนครราชสีมา คาดการณ์ว่าจะมีฝนตก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ในเมืองนครราชสีมาอาจจะมีฝนตกเล็กน้อยบางพื้นที่สำหรับช่วงวันที่ ห้าถึงเจ็ด นะคะ ยังไงแล้วก็รอติดตามสภาพอากาศแต่ละวันที่จะมาอัปเดตให้เรื่อยๆนะคะก็เป็นกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้องทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือด้วยค่ะ ที่มีการทำการเกษตรนะคะ ก็รอลุ้นกันต่อไปนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ทราบเรื่อยๆค่ะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ